คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่าแบบกำลังคุยกับเพื่อนเรื่องหนึ่งอยู่ดีๆ เช่น เอออยากได้รองเท้าวิ่งคู่ใหม่จังเลย แล้วพอเปิด Facebook ปุ๊บเนี่ย โห โฆษณารองเท้าวิ่งรุ่นนั้นโผล่มาพอดีเป๊ะเลยค่ะ มันก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า เอ๊ะ หรือว่า Facebook กำลังแอบฟังเราอยู่หรือเปล่า
ครับ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะผมว่า
ใช่ไหมคะ วันนี้แหละค่ะ เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เรามี ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Facebook เขารู้ความสนใจของเราได้ยังไงกันแน่ มันมีเทคโนโลยีอะไรอยู่เบื้องหลัง และเอ๊ะเรื่องดักฟังเนี่ยตกลงมันจริงไม่จริงยังไง
ครับผม
ถ้าเอาตามข้อมูลทางการก่อนเลยนะคะ Facebook เขาก็ยืนยันมาตลอดเลยค่ะว่า ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนของมือถือหรืออุปกรณ์ของเราเนี่ยเพื่อจะเลือกโฆษณามาให้เราดูนะ
อืม ครับ
ยกเว้นแต่ว่าเราไปใช้ฟีเจอร์ที่มันต้องเปิดไมค์อยู่แล้ว เช่น โทรคุยผ่าน Messenger หรือว่าอัดวิดีโออะไรแบบนั้น
ใช่ครับ คือในทางเทคนิคแล้วเนี่ย กลไกหลักที่ Facebook ใช้จริง ๆ มันคือการเก็บแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่เรียกว่า Big Data นะครับ ซึ่งมันมหาศาลมาก มาจากหลายทางเลย ไม่ใช่แค่ข้อมูลที่เราให้ไปตรงๆ ตอนสมัคร ตอนสร้างโปรไฟล์อย่างเช่นอายุ เพศ หรือว่าความสนใจที่กรอกไป
อ๋อค่ะ
แต่ยังรวมไปถึงทุก ๆ อย่างที่เราทำบน Facebook เลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ คลิกดูโพสต์ไหนนานๆ หรือว่าเราไปเข้ากลุ่มอะไรบ้าง พวกนี้เก็บหมดเลย
โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ยังครับยังมีอีก คือข้อมูลทางเทคนิคก็เก็บด้วย เช่น ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน รู้จัก GPS Wi-Fi IP address อะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งว่าเราใช้อุปกรณ์อะไร ระบบปฏิบัติการอะไร เบราว์เซอร์ตัวไหน
อืม แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ข้อมูลจาก partner ค่ะ คือพวกเว็บหรือแอปอื่น ๆ ที่เราไปใช้งานนะคะ
แอปอื่นที่ไม่ใช่ Facebook เหรอคะ
ใช่ค่ะ แอปหรือเว็บที่เขามีการติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า Facebook Pixel หรือว่าเว็บที่เราใช้ Facebook ในการล็อกอินเข้าไปใช้บริการนะคะ อ๋อ ไอ้เจ้า Facebook Pixel ที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ นี่เอง ที่เหมือนเป็นโค้ดเล็กๆ ฝังอยู่ในเว็บ
ถูกต้องครับ
พอเราเข้าไปดูอะไรในเว็บนั้น เช่นไป search หารองเท้าในเว็บขายของออนไลน์ ตัว Pixel เนี่ยก็จะแบบส่งข้อมูลกลับไปบอก Facebook ว่า เออ คนนี้สนใจรองเท้านะ
นั่นเลยครับ แล้ว Facebook ก็เอาข้อมูลเนี้ยมายิงโฆษณารองเท้าให้เราเห็น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วมันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือเรื่องความใกล้ชิดทางกายภาพหรือ proximity
ค่ะ ยังไงคะ
คือสมมุติว่าเราอยู่ใกล้ ๆ กับเพื่อน แล้วเพื่อนกำลังพูดหรือค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมือถือรุ่นใหม่ แล้วเราทั้งคู่เนี่ยมีแอป Facebook ในเครื่อง ระบบอาจจะใช้ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งที่ใกล้กัน บวกกับข้อมูลโปรไฟล์บางอย่างที่คล้ายกัน มาอนุมานว่าเราก็น่าจะสนใจเรื่องมือถือรุ่นใหม่เหมือนเพื่อนไปด้วย
โห ล้ำเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับ คือพลังของ AI แล้วก็ Machine Learning ที่ Facebook เขาใช้ประมวลผลข้อมูลมหาศาลพวกนี้ เพื่อสร้างโปรไฟล์ความสนใจของเราที่มันละเอียดมากๆ แล้วก็ทำนายว่าเราน่าจะอยากได้อะไร อยากซื้ออะไรได้ค่อนข้างแม่นเลย โดยที่ไม่ต้องไปฟังบทสนทนาจริง ๆ เลยครับ
ฟังดูแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะว่าทำไมเขาถึงรู้ แต่ทีนี้แล้วทำไมล่ะคะทำไมเรายังรู้สึกเหมือนโดนดักฟังอยู่เป๊ะๆเลย
อันนี้เป็นประเด็นทางจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
จิตวิทยาเหรอคะ
ใช่ครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า frequency illusion หรือบางทีเขาเรียกว่า confirmation bias คือพอเราเพิ่งคิดถึงอะไร หรือเพิ่งพูดถึงอะไรไป แล้วเราก็ดันไปเห็นโฆษณาสิ่งนั้นพอดีเป๊ะ สมองเราจะแบบสังเกตเห็นและจดจำไอ้โฆษณาชิ้นนั้นได้ชัดเจนเป็นพิเศษเลยครับ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีโฆษณาอื่น ๆ อีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่ได้สนใจแสดงอยู่ตลอดเวลา แต่เราแค่ไม่ทันสังเกตหรือไม่ได้ใส่ใจมัน
อ๋อ เหมือนกับว่าพอเราสนใจเรื่องไหนเราก็จะมองเห็นแต่เรื่องนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วก็อาจจะเสริมด้วยว่าพอ AI มันเก่งมากๆในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ทั้งที่เราให้ไป ทั้งพฤติกรรม ทั้งตำแหน่ง ทั้งเพื่อน ทั้งเว็บนอก ผลลัพธ์ที่มันคาดเดาออกมามันเลยแม่นยำจนน่าตกใจ จนเราคิดไปเองว่า เฮ้ย มันต้องมาจากการดักฟังแน่ ๆ เลย ทั้งที่จริงๆอาจจะไม่ใช่
ถูกต้องครับ ซึ่งถึงแม้จะเป็นแบบนั้นนะครับ ในฐานะผู้ใช้เราก็ยังพอจะเข้าไปควบคุมข้อมูลบางอย่างได้เหมือนกัน
อ๋อ ทำได้เหรอคะ
ครับ เข้าไปดูในการตั้งค่าโฆษณาหรือ Ad Preferences บน Facebook ได้เลย มันจะบอกว่า Facebook ใช้ข้อมูลอะไรบ้างในการยิงแอดหาเรา และเราก็เลือกที่จะจำกัดการใช้ข้อมูลบางประเภทได้ เช่น ปิดไม่ให้ใช้ข้อมูลจากพาร์ทเนอร์หรือข้อมูลตามความสนใจบางเรื่องที่เราไม่อยากให้เขารู้
ดีจังเลยค่ะ อันนี้ต้องลองเข้าไปดูบ้างแล้ว หรือถ้าใครยังแบบไม่สบายใจเรื่องไมค์จริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ ก็เข้าไปปิดการอนุญาตให้แอป Facebook เข้าถึงไมโครโฟนได้เลยในการตั้งค่าของมือถือเราเอง
ครับทำได้ครับ
ถึงแม้ Facebook จะบอกว่าไม่ได้ใช้ตรงนั้นยิงแอดก็เถอะ แต่ถ้าเราไม่สบายใจก็ปิดไปเลยก็ได้ค่ะ เพื่อความสบายใจของเราเอง
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนภาพใหญ่เหมือนกันนะครับ เรื่องของการหาจุดสมดุล ระหว่างความสะดวกสบายที่เราได้จากแพลตฟอร์มฟรีๆพวกนี้ กับข้อมูลส่วนตัวของเราที่ถูกเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราคงต้องคุยกัน คิดกันไปอีกนานในยุคดิจิตอลแบบนี้
สรุปแล้วนะคะ การที่เราเห็นโฆษณาที่มันตรงใจเรามากๆบน Facebook เนี่ย ความเป็นไปได้สูงมากๆเลยก็คือ มันเป็นผลมาจากการที่เขาเก็บ แล้ววิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมดิจิทัลของเราอย่างละเอียดมากๆ ผ่าน Big Data AI แล้วก็การติดตามข้ามเว็บไซต์ค่ะ
ใช่ครับ น่าจะมาจากตรงนั้นมากกว่าที่จะเป็นการดักฟังผ่านไมโครโฟนโดยตรงแต่คำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายให้คิดกันต่อก็คือว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การดักฟังแบบที่เรากลัวกันเป๊ะๆนะครับ แต่การที่แพลตฟอร์มเขารู้ข้อมูลเรา แล้วก็ทำนายพฤติกรรมเราได้แม่นยำขนาดนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับรอยเท้าดิจิทัลหรือ digital footprint ที่เราทิ้งไว้บ้าง แล้วเราควรจะตระหนักหรือว่าเรียนรู้วิธีจัดการกับมันยังไงต่อไป ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดแบบนี้